เอาละครับหลังจากที่เราส่งเสด็จพระพิฆเนศวิสารจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับตลอดระยะเวลาสิบวันเนี่ยแดดร่มแล้วก็มีฝนปล่อยๆแต่หลังจากนั้นแล้ว
แต่โลก พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์วัดแล้ว
อากาศร้อนมาก ใช่
นะร้อนเลย
ร้อนเลยเราจึงมาหาอะไรทานที่แห่งนี้นะครับที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดที่รัฐบาลรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยสะอาดปลอดภัยจะแตกต่างจากที่เราเห็นและเรากระหายแล้วก็อยากจะกินน้ำใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้น
เมนูจะแบบคลับคล้ายคลับคาบ้านเรานะครับเหมือนพวกน้ำแข็งใสบวกกับน้ำปั่นเดี๋ยวเราจะมาสั่งกันครับว่า ของหวานหวานน้ำเย็นๆจะเป็นอย่างไรที่อินเดียเมืองมุมไบครับ โอ้เก่งมากเลยครับ เขาสามารถปั้นน้ำเป็นตัวได้นะครับ ปั้นน้ำเป็นก้อนได้นะครับอืมโอ้โหหน้าตาคือจริงจังมากครับ โคตรจริงจัง
กำลังกำลังแก้วอยู่ ข้างในข้างล่างข้างล่างกำลังแก้วอยู่
อ๋อ ช็อกโกแลต สบายใจ อ่าช็อกโกแลตนะครับ
ได้แล้วอันนี้ได้ก่อนนะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ rose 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 มาลัย อันนี้ mango มาลัยอันนี้ของผมอันนี้ของทอฝัน นี่คือที่เราสั่งหมดนะครับหน้าตาสวยงามมาก การกินของเขาก็คือยกมาแบบนี้ครับนี่แล้วก็ชิม อืมไม่เลวนะอร่อย
อร่อยไหม
delicious
รสมือ
delicious
อันนี้เขาเรียกว่ารสมือของแท้ค่ะ
ก็รสชาติแบบ หวานเย็นบ้านเราแต่ใส่นมแล้วก็เป็นรสมะม่วง ชิมน้ำ อือหือ ไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยนะอร่อยแต่อร่อยแบบ หวานบาดคอเลยครับทั้งหวานตัวน้ำเชื่อมของมะม่วงและหวานทั้งนมข้นหวานที่เขาเทไปแบบไม่ยั้งมือ
หวานเย็นดีชุ่มชุ่มคอดิ
สำหรับผมผมว่าหวานไปนิดนึง
หวานนมข้นน่ะ
อืม
แต่กระดับร้อนได้ดีนะคะ
เต็มสิบ ผมให้เจ็ดเพราะว่าหักคะแนนความหวานไปสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะมันหวานมาก เด้อเด้อเด้อ